ไฟบางงั้นอาจจะสงสัยทำไง นี่ไงครับนี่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  นี่นี่นี่ นี่ไงเนี่ยเนี่ยเสียบเข้าตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่นี่ เนี่ย นะฮะเนี่ย ฝั่งล่างก็ เสียบ แต่ผมยังไม่ได้เสียบตัวนี้นะครับมันต้องบีบลงก่อนครับเดี๋ยวมันออกยากอีกนะ <laughs> แล้วผมเสียบแล้วผมก็จะ ไม่ต้องแก้บ่อยนะตอนนี้มัน ไอ้รุ่นนี้มันผมยังมันมันล็อกแน่นครับผม นะ ตัวนี้ปุ๊บลงปุ๊บนี่ปักเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้นะผมว่าจะต่อโมดูลแล้วนะท่านผู้ชมครับผม แต่ฝนกำลังจะตกครับผม นะก็เอามาชมให้ ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับผมมา ดูเกี่ยวกับการต่อสายไฟนะครับท่านผู้ชมครับผม นะ จาก สวิตช์นะหน้าแท่นนะครับผม ก็ โยงมานะท่านผู้ชม จากสวิตช์หน้าแท่นนะฮะจากหลังแท่นก่อนนะฮะเริ่มต้นจาก หลังแท่นเรานะฮะ เข้ามาหนึ่งเส้นเข้าแท็บ ฟิว ออกจากแท็บฟิวเข้าไป สวิตช์หน้าแท่นนะฮะ แต่บนด้านล่างก็ได้นะฮะแล้วจากสวิตช์หน้าแท่นนะฮะ ผมก็เอาลอดมานี้นะครับผม ลอดได้ หม้อแปลงมานี้นะครับผมมาเสียบตรงนี้ in ก็จะเขียนคำว่า input นะของ soft start นี่ soft start นะแท้ๆนะไม่ใช่ ป้องกันลำโพงที่เขาผมพูด เนี่ยมันจะเขียนว่า in นะครับผมท่านผู้ชม นะ คนที่มาเรียนกับผมก็ เรียนประกอบผมก็สงสัยเหมือนกันครับ มันอะไร in เนี่ย แล้วก็ output อะไรก็ก็ต่อหมวกก็โอ้โห จากสวิตช์นะ มาเข้าตรงนี้เข้าตรง in นะฮะของ soft start นะฮะ จาก soft start เขียนคำว่า output คือออกนะฮะ output ก็เข้าหม้อแปลงเลยครับผมหม้อแปลงก็จะมีสองเส้นนะ in สีดำๆนะฮะ สองสองเส้นเหมือนกันก็ นะ จากหม้อแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมานะฮะ นะ ของ กราวก็จะมีสองขด นะ ผมเพื่อความสะดวกนะผมก็บัด พันใส่กันแล้วก็บัดกรีออกมาเลยนะผมบัดก็มาก็ เสียบเข้า นะฮะตรงคำว่า จี เอ็น ดี นะครับ มันเข้าแล้วมันออกไม่ได้นะครับผมมันเนี่ยโอ้โหผมยังเซ็งเลยเนี่ย มันเป็น ไม่ค่อยไม่ได้ใช้นะฮะไม่มันเป็นละอย่างกันที่ผมใช้ไปนะ นะเข้าตรง จี เอ็น ดี ครับผมเสียบแล้วก็เข้าตรง จี เอ็น ดี นะฮะ เข้าตรง จี เอ็น ดี นะก็จะมีสองขดนะฮะ ขดหนึ่งเป็น ขดไฟนะฮะ สองขดเป็นขดไฟนะฮะ สีแดงนะฮะ ก็จะเขียนไว้ ไหนนะว่า อ่า เอ ซี นะ เอ ซี สองฟองฝั่งนะ นะของจาก นี่นี่ แป๊บนึงครับผม อ่ามันจะเขียนคำว่า เอ ซี นะฮะแล้วก็ เอ ซี มันก็จะออกมา สอง สองขดเหมือนกันนะ คือมัดข้าวต้มนะมันก็จะเป็น นะหม้อแปลงมัดข้าวต้มนะผมนี่ นะสองเส้นเหมือนกันครับผม นี่ นะ แล้วก็ เอาเข้านะครับผม เอ ซี มันก็จะมี เอ ซี ฝั่งสามารถที่จะ ใช้ได้สองลูกนะฮะเนี่ยมันมีสอง สองสวิตช์สอง สองที่เสียบสอง สองข้าง สองข้างนี้มีอยู่สี่นะฝั่งละสองนะฮะ ไม่ใช่เราเอาลงตรงนี้ฝั่งเดียวนะเราแยกคนละฝั่งเลยนะท่านผู้ชมเพราะเรามีลูกเดียวนะฮะ นะ เรามีลูกเดียวแล้วก็ เอาใส่เลยนะฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะผม เสียบ ลงนะอันหนึ่งครับผม กลัวไม่แน่นต้องบีบลงนะ แต่อันนี้มันเข้าแล้วมันล็อกเลยนะมันมีที่ล็อกนะผมไม่รู้ว่าจะออกยังไงเหมือนกันครับผม มันเป็นแบบ นะฮะ ล็อกเลยนะแกรกเลยนะ ต้องใช้พลังหน่อยหนึ่งครับผม นะฮะต้องบีบหน่อยหนึ่งครับผม มันเป็นคนละบริษัทนะที่ผมเคยใช้มัน มันไม่ค่อยแน่นนะฮะเขาบอก น่า แต่กาวผมเนี่ยมันจะออกยังไงผมยังสงสัยอยู่ฮะ มันลงแล้วมันล็อกเลยนะท่านผู้ชม น่ามันต้องใช้พลังหน่อยนึงครับผม แต่มันมัน มันไม่แน่นครับผมบีบลงนิดนึงครับผม กราวลงตรงกลางครับ จี เอ็น ดี ครับผม นี่นะฮะท่านผู้ชมนี่ ก็ เอ ซี เราต้องดูด้วยนะฮะบาง บางบอร์ดมัน ไม่เหมือนกันนะฮะผม เนี่ยมองดูมันไม่เหมือนกันครับผม ลงตรงนี้กาวตรงกลางตรงนี้นะ ท่านี้เขา เขามีกาวสองข้างสองสองอันนะตรงนี้กาวตรงกลางเหมือนกันครับผม แต่นี้มัน มันได้ลูกเดียวนะเนี่ย เขาขนานกันเหมือนกัน นะ แต่มันได้อันเดียว ลูกเดียวนะเนี่ย จี ดี ก็ตรงกลางนะ อันนี้ เขาทำไว้เพื่อ ใส่หม้อแปลงสองลูกนะท่านผู้ชม นะฮะ ใส่หม้อแปลงสองลูกแล้วก็ มีที่เสียบ สองสองสองอันนะเนี่ยนะสองอันแล้วก็ เนี่ยลงหนึ่งลูกหนึ่งก็ลงลงแจ็คหนึ่งลูกหนึ่งก็ลงแจ็คหนึ่งครับผม อาจจะไม่ อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะมันติดตรงนี้อะไรนี้ครับ แต่น่าจะเข้าใจดูนะ ส่วน ตรงป้องกันลำโพงนะเนี่ยขั้วลบ ผมโยงออกมาแล้วนะฮะเนี่ยจากแถบสีดำนะเนี่ยสีน้ำเงินนะ ฝั่งนี้ก็จากแถบที่ดำสีน้ำเงินนะ นะ จากแถบสีดำสีน้ำเงินนะนี่ ก็ก็โยงออกมาเพื่อจะ เอาไปเข้าตรง ตัวป้องกันลำโพงนะฮะเนี่ย ไม่ได้ลงลงกล่องนะฮะสำหรับ ตัวลงกล่องนี่ก็เป็นกาวต่างหากนะ นะ แล้วฝั่งนี้ นะแล้วก็วัดกีที่ผมทำคลิปลงไปแล้วสั้นๆนะนี่ออกมาใส่แท็บ ขั้วไฟนะฮะนี่ แท็บขั้วไฟ คือหางปลานะฮะโยงออกมานะฮะบวกลบบวกลบ กาวเราเสียบบอร์ดเลยนะฮะกาวออกมา ฝั่งนี้ก็ บวกลบนะฮะอันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยาวนะฮะ บวกยาวฝั่งไหนนะฮะ เรียกว่าจะจำให้ชมนะมัน เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะก็จะจำแล้วก็จะได้เทสเสียงเลยนะท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้มันฝนใกล้จะตกแล้วฮะทดสอบ น่าจะ ไม่ได้หรอกครับเกรงใจเขานะฮะพัดลมก็ ไปทางโน้นนะฮะตัวนี้ นี่ เก็บแล้วฮะ คลิปหน้าก็ลั่นได้ลงอุปกรณ์ นะฮะ แล้วก็ จะต่อให้ให้ดูดีกว่าครับผมท่านผู้ชมครับผม โมดูลนะ อืม เนี่ยอะไรมันยุ่งเหยิงกันไปหมดแล้วนะ <laughs> น่ะ เส้นนี้ เส้นกราวนะ อันนี้ลำโพงบวกนะฮะ ฝั่งนี้ ลำโพงลบนะเราก็แยกออกไว้ดีๆทำให้ได้นะฮะนะ ลองวางดูนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่นะฮะ น่าเห็นไหม ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ นี่ก็ลำโพง ลบนะฮะสีน้ำเงินแล้วก็ มาเข้าป้องกันลำโพงนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยชุดนี้นะครับเป็นเป็นลบนะเลยฮะ แต่ผมก็จะลอด ริมด้านล่างไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งล่างนะเลาะมาตรงนี้แล้วก็มาด้านหน้าก็เข้าแท็บลำโพง ป้องกันลำโพงนะนี่ชุดนี้นะเป็น เป็นลบนะฮะ ด้านหน้า นี่ แต่ตรงนี้ เตะพันไว้ยังไงก็เป็นบวกนะฮะก็เข้าตัวป้องกันลำโพง นะฮะ ไฟ เนี่ยฮะ นี่นี่ไฟ ไฟบางงั้นอาจจะสงสัยทำยังไง นี่ไงครับนี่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  นี่นี่นี่ นี่ฮะเนี่ยเนี่ยเสียบเข้าตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่นี่ เนี่ย นะฮะเนี่ย ฝั่งล่างก็ เสียบ แต่ผมยังไม่ได้เสียบตัวนี้นะครับมันต้องบีบลงก่อนครับเดี๋ยวมันออกยากอีกนะ <laughs> แล้วผมเสียบแล้วผมก็จะ ไม่ต้องแก้บ่อยนะตอนนี้มัน ไอ้รุ่นนี้มันผมยังมันมันล็อกแน่นครับผม นะเนี่ย ตัวนี้ปุ๊บลงปุ๊บเนี่ยปั๊บเลยนะ ไอ้รุ่นนี้ ดึงออกยากนะหน่อยนึงมันต้องทนหน่อยนึงครับ เนี่ยประมาณนี้ครับผม สัญญาณตรงกลางเนี่ยกลางบอร์ดเนี่ยนี่นี่สัญญาณ สัญญาณ แล้วก็ มาลิงก์เข้าตรง อ่า ตัว balance input ด้านหลังเนี่ยนี่ ถ้าเรายังไม่ใส่ balance เราก็ คีบตรงนี้ บวกก็คีบตรงนี้ลบก็คีบตรงนี้ แล้วก็เปิด จากโทรศัพท์มาก็ลองได้เหมือนกันครับผมนะ คลิปนี้มัน ผลมันจะตกแล้วฮะ นี่สะดวกสบายไหมเนี่ยนี่นี่หางปลาเนี่ยผมอยากนำเสนอ นี่เห็นไหมเหมือนกับค่ายดังๆเขาก็ ทำจะเสียบอย่างนี้แหละ แต่ถ้าคนเขาทำขายเขาก็บัดกรีด้านล่างเดินให้สบายแต่อันนี้ปุ๊บสมมติว่า ไอ้เราเรามันเสียใช่ไหมฮะเราก็แค่ถอด ตัวแค่ balance input ออกจาก ตัว balance input เนี่ยสัญญาณเสียงเนี่ย สองเส้นแล้วก็ บัดกรีออก บัดกรีออกแล้วก็ ตัวนี้เราเสียบได้ใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วก็ดึงนี้ออกดึงด้านล่างออก ดึงกาวออกดึง สัญญาณลบออกดึงสัญญาณบวกออก แล้วก็สามารถที่จะ ยก ชุดโมดูลนี่ครับ เนี่ย ออกสะดวกสบายครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับผม เพื่อทำการ service ทำการ service สะดวกสบายนะท่านผู้ชมครับผม คลิปหน้าก็ จะต่อแล้วก็จะลั่นให้ชมนะครับคลิปนี้ แค่บอกในการต่อสายไฟระบบไฟผมก็ต่อเข้าแล้วฮะเนี่ยก็ทำนี้แหละครับผม พอเดี๋ยวขันน็อตนะเนี่ยผมรอแหวนอยู่ครับ แหวนรองด้านล่างครับผม นะ มันมันไม่ ผมควรรูใหญ่นิดหนึ่งครับผมต้องรอแหวนครับผมท่านผู้ชม ต้องยึดตัวนี้ก่อนครับ ยึดแล้วผมก็จะ ทำการลั่น ต่อ อุปกรณ์ ลั่นให้ท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็ เอามาอัปเดตนะฮะ ในการต่อ ไฟตัวนี้ฮะบอก บางครั้ง เราที่ยังไม่มีประสบการณ์นะฮะก็ มันท่านผู้ชมครับผม มันมืดแปดด้านนะครับบางครั้งครับผมเพราะไดบิดเนี่ยกันนะฮะไดบิดเนี่ยไม่ได้ลงกล่องนะฮะ นะท่านผู้ชม นะแถบลำโพงนี้ก็ที่ผมบอกนะเข้าดำนะนี่นะฮะ เส้นนี้ เส้นนี้เข้าดำนะแถบดำด้านซ้ายด้านขวา แอล อาร์ นะเนี่ย จะอีก ตัวสี แถบแดง แถบแดงนี่ก็ ตั้งหากนะ ผม ผ่านฟิวนะฮะ ผ่านฟิวผ่านกระบอกฟิวแล้วก็เข้าตัวป้องกันลำโพงผมเสียบแล้วเนี่ยนี่นี่ เนี่ยนี่เสียบอยู่นี้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยนี่ เสียบเพื่อ ในการ service มันดวกครับผม ระบัดกี้ก็ดีเหมือนกันแน่นครับแต่ ถ้าเราจะต้องการ service หรือต้องการ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะแก้ไขเพิ่มเติมหรืออะไรก็ มันจะ ยากนิดหนึ่งครับผม เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับผมนี่ นี่ก็เข้าตัวป้องกันลำโพงอีกตัวหนึ่งนะ นี่ จาก เพื่อป้องกันลำโพงเราไม่ให้มันไหม้ครับผมคลิปนี้ก็ มันจะยาวนานครับสิบกว่านาทีแล้วนะครับขอขอบคุณนะครับอย่าลืมครับกดกด subscribe นะครับ กดติดตามกด subscribe ให้